สวัสดีค่ะพลอยค่ะ Kornkanokporn Pracharoj ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท เพอร์เฟค พร็อพเพอร์ตี้ แอนด์ แอคเคาท์ติ้ง จำกัดค่ะ เราให้บริการบริหารจัดการนิติบุคคลอาคารชุดและหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ปัจจุบันเรามีลูกค้าที่เราดูแลมากกว่า 30 โครงการค่ะ เรามีประสบการณ์ในการบริหารจัดการนิติบุคคลอาคารชุดและหมู่บ้านจัดสรรมากกว่า 15 ปีค่ะ ธุรกิจที่เราทำอยู่นะคะ เราอยู่กับการจัดการปัญหาในแต่ละวันมากมายค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เรายังคงดำเนินธุรกิจนี้อยู่ก็คือ พลอยรักในงานบริการค่ะ การดูแลลูกค้าเสมือนคนในครอบครัวค่ะ คุณภาพชีวิตของลูกค้า ความปลอดภัยของลูกค้า คือสิ่งที่พลอยตระหนัก และก็มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลลูกค้าภายใต้การบริหารจัดการของเราค่ะ พันธกิจของเรานะคะที่เรามุ่งมั่นในการดูแลลูกค้านะคะ คือเราจะบริหารจัดการทรัพย์สินของลูกค้านะคะ ให้มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความปลอดภัยให้กับลูกค้าอย่างดีที่สุดค่ะ ความสุขของพลอยนะคะ คือการได้เห็นคนในครอบครัวสบายค่ะ แล้วสุขภาพแข็งแรง ความสุขของพลอยอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้ดูแลลูกค้านะคะ ดูแลพนักงานนะคะ ภายใต้องค์กรของพลอยนะคะ ให้เขามีความสุขในการทำงาน และให้เขาส่งต่อความสุขนั้นไปสู่ครอบครัวของเขาด้วยค่ะ สำหรับพลอยนะคะ BNI นะคะ ปัจจุบันนะคะพลอยดำรงตำแหน่งรองประธานของ BNI The Top Chapter นะคะ แล้วก็เป็น Ambassador ของ BNI Thailand ค่ะ สิ่งที่พลอยได้รับจาก BNI นะคะ แบ่งเป็น 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือโอกาสทางธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านการตลาดแบบ Referral Marketing นะคะ ที่พลอยได้รับ ข้อที่ 2 คือการพัฒนาศักยภาพของตัวเองผ่านการเทรนนิ่งของระบบของ BNI นะคะ จากเดิมนะคะ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่พลอยมองหาเนี่ยจะเป็นลูกค้าของกลุ่มอาคาร low rise นะคะ ที่สูงไม่เกิน 8 ชั้น เพราะคิดว่าบริษัทมีความสามารถแค่นั้นจริงๆค่ะ แต่จากที่พลอยได้ใช้ระบบของ BNI อย่างต่อเนื่องนะคะพลอยกล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง กล้าที่จะรับงานของอาคารที่สูงกว่า 8 ชั้น ปัจจุบันนะคะ ลูกค้าที่เราดูแลอยู่นะคะ ที่เราได้รับความไว้วางใจคือกลุ่มของอาคารโนเบิลลีดีค่ะ ที่สูงถึง 23 ชั้นด้วยกันค่ะ จากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันต้องบอกเลยนะคะว่า connection เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ธุรกิจเราจะไปต่อหรือว่าต้องปิดกิจการลงนะคะ อยู่ที่ connection ของเรามีนะคะ เช่นเดียวกันค่ะพลอยได้รับ connection ที่ได้รับจาก BNI The Top Chapter รวมถึง BNI ประเทศไทยทำให้พลอยได้รับโอกาสทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง แน่นอนค่ะว่าพลอยเชื่อมั่นว่าระบบของ BNI จะสามารถสร้างความต่อเนื่องทางด้านธุรกิจให้กับทุกท่านได้ค่ะ พลอยขอขอบคุณนะคะ คุณแอนอภิญญานะคะ ที่เชิญพลอยมาเป็น member ของ The Top Chapter นะคะ ขอบคุณคุณศักพงษ์ลิ้วศรีกุลนะคะ mentor นะคะ ที่สอนให้พลอยใช้ระบบและเครื่องมือของ BNI ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ขอบคุณครอบครัว The Top นะคะ ที่มอบโอกาสทางธุรกิจรวมถึงสร้างความอบอุ่นให้นะคะ รวมถึงขอบคุณ BNI ประเทศไทยนะคะ ที่มอบโอกาสนะคะ ในการพัฒนาตัวเองในการขยายธุรกิจและ ไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยใจไปได้ไกล BNI The Top ขอบคุณค่ะ